สวัสดีครับพบกับ Siampitbull club นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับนะ ก็เดี๋ยวผมจะเอาส้มซ่านะครับผมมาเช็ดเนื้อเช็ดตัวนะครับนะก่อนที่จะไป โรงพยาบาลนะผมไปคลินิกนะครับนะ ก็ส่วนคำถามนะครับนะก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมที่พี่ๆน้องๆนะผมที่แชท เข้ามาถามนะผมไม่ว่าจะเป็นอาการอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นข้อสงสัยนะครับนะก็ที่ผมตอบไปหรือว่าลงคลิปไปนะครับผมผมก็แชร์จาก ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆของผมที่ผมเคยทำมา เคยผ่านมานะครับผมทำแล้วมัน มันได้ผลลัพธ์มันได้นะครับนะ บางคนอาจจะทำแบบอื่นนะครับผมวิธีการเลี้ยงหมาวิธีการให้อาหารนะครับผมวิธีการให้ยานู่นนี่นั่นนะผมหลากหลายนะครับนะ ก็ อ่าสำหรับเอาเอาหนึ่งเรื่องแล้วกันนะครับนะ สำหรับลูกหมาท้องท้องอืดนะครับนะท้องอืดสำสำหรับพ่อผมนะสำหรับสำหรับผมนะ ก็อ่าถ้าลูกหมาท้องอืดนะเราจะดูได้จาก อ่า มันร้องนะครับนะ อาการร้องมันก็มีหลายอย่างนะครับผม เพ <coughs> ราะว่าอาการร้องนี่คือลูกหมานี่ก็คือจะไม่สบายตัวแล้ว นะดูง่ายๆนะครับนะ อ่าส่วนท้องอืด ท้องอืดนะครับนะ ใช้ยาอะไรนะผมยานะผมยามันมีหลายตัวนะครับผมผมผมเอ่ยเอ่ยเอ่ยออกจากเอ่ยเอ่ยออกจากสื่อไม่ได้นะครับนะ อ่ามันส่วนใหญ่จะใช้เป็นยาน้ำนะครับผมถ้าเป็นลูกสุนัขนะครับนะ หรือว่า อ่าเป็นยาเม็ดอ่าหมอก็จะให้มาทุบทุบทุบแล้วก็ละลายน้ำนะครับนะกี่ซีซีนะผมก็ดูดูจากน้ำหนักด้วยนะผมชั่งน้ำหนักด้วยนะผมว่า อ่าเราควรให้กี่ มิลลิลิตร นะครับนะ ก็ ท้องอืด ท้องอืดเกิดจาก หลักๆนะครับผมหลักๆเลยก็คืออา อาการ น้องไม่ย่อยนะผมลำไส้มันไม่ทำงานหรือว่าน้ำย่อย มัน มันอาจจะน้อยหรือว่าอาจน้ำย่อยอาจจะไม่ทำงาน หรือว่าเราให้กินเยอะเกินไปนะผมให้กินเยอะเกินไป หรือว่าเราให้กิน อาหารแข็ง มากเกินไป หรือว่าเราให้กินอาหารไม่ตรงกับช่วงวัยช่วงอายุของเขานะผมสำหรับลูกสุนัขนะครับนะ ถ้าลูกหมานะผมถ้าไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับผมไม่ถึงหนึ่งเดือนผมแนะนำให้ปั่นดีกว่านะผมปั่นละเอียดฝอยยิบเลยนะครับ เพราะว่าระบบย่อยของน้องหมานะผมเขายังย่อยไม่เก่งนะครับผมเขายังย่อยไม่เก่งนะผมแล้วก็ ลำไส้เขาก็ ก็มัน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 สั้นนะครับเนาะ ระบบไหลเวียนน้ำย่อยพวกแบคทีเรียอะไรเนี่ยมันน้อยอยู่นะผมมันทำให้ ถ้าเรา ให้อาหารเยอะมากเกินไปหรือว่าอาหารไม่ตรงกับช่วงวัยนะครับผมมันก็จะท้องอืดนะครับนะท้องก็จะป้องเลยนะครับนะ ก็ แก้ไขง่ายๆนะครับนะเราก็ให้ยาน้ำนะครับผมหรือว่ายาเม็ดยาเม็ดก็ต้องเราเอามาทุบให้ละเอียดก่อนแล้วก็ไปผสมน้ำนะครับนะให้ตามจำนวนน้ำหนัก ของน้องนะครับผมว่าน้องหนักกี่กรัมนะครับผมแต่ละสายพันธุ์นะครับผม ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะผมก็ให้ต่างกันนะครับผมก็อิงที่น้ำหนักตัวน้องนะครับนะก็เดี๋ยวหมอเขาจะแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าเรานะครับต้องให้น้องกี่ มิลลิลิตร นะครับนะเขาก็จะมี syringe มาให้นะผมเวลาเราไป ไปหาหมอนะครับนะ ก็บางทีเรา บางทีผมนะครับผมไปหาหมอเนี่ย ผมก็จะได้ความรู้จากหมอนะผมเพราะว่า ถ้าไปบ่อย อ่าไม่ไม่ใช่ว่าถ้าไปบ่อยหมายถึงเราไปทุกครั้งนะผมเราก็ถามได้นะผมเพราะว่าหมอเขาก็ไม่ได้ไม่ได้หวงวิชานะเขาก็จะแนะนำนะผมเพราะว่าเราเป็นลูกค้าเขา นะเราก็จะแนะนำดีนะครับนะ เรื่องตัวยานะผมเราสงสัยเราก็ถามได้นะผมว่า ตัวยานี้นะผมให้กับน้ำหนักน้องหมาอีเมลนะครับผมอาการนี้เป็นยังไงอาการนี้เป็นยังไง นะครับนะ แล้วก็ ลูกหมานะผมผมว่า กระตุ้นฉี่นะผมกระตุ้นฉี่กระตุ้นอึนะครับผมให้มันขับถ่ายบ่อยๆแล้วกันนะครับผมเพราะว่าช่วงแรกๆนะครับผมช่วงยังไม่ถึงสิบสี่วันนะครับผมน้องอ่าน้องยังขับถ่ายยังฉี่ไม่เก่ง นะครับนะสำหรับลูกหมานะครับนะ ก็เดี๋ยวผมจะคร่าวๆนะครับนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูส้มซ่านะผมแล้วผมก็จะเอาผ้ามาเช็ดเนื้อเช็ดตัวนะผมเตรียมตัวนะผม ไปผ่าคลอดนะครับผมวันนี้ก็ท่าทีของส้มซ่าก็ไม่เท่าไหร่นะผมก็ยังยังไม่หอบอะไรมากนะผมแต่ว่าเลยมาแล้วนะผมวันหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมไม่พูดมากนี่กาแฟ วันนี้ก็เป็นเช้าสายๆของวันที่ ที่หกนะครับนะ วันที่หกนะครับ ปวดแขน ก็วันที่หก ก็ถือว่าอ่าร้อนนะผมร้อนมากๆเลยนะครับผมสำหรับอากาศนะผมก็ระวังเรื่องฮีทสโตรกด้วยนะครับผมสำหรับใครที่มี ลูกๆนะผมที่ อ่า ที่กรงหรือว่าที่น้องที่อยู่แบบ ยังไงล่ะครับอยู่แบบอ่ามันร้อนมากเกินไปนะครับนะมันอากาศมันไม่ถ่ายเทนะผม ก็ระวังนะครับนะ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศข้างนอกนะผมว่ามันร้อนมากน้อยแค่ไหนนะครับผมไปดูกันครับไป โหดูแดดครับผมโคตรจ้าเลยนะครับ <laughs> โคตรจ้าเลยผมออกมานี่แม่งแสบตาเลยอะครับดูดิ นี่เพิ่งแบบ สายๆนะครับเนี่ยโอ้โห นี่ดูดิ โห เกรียมนะครับผมเกรียม โอ้โห ดู นู่น โอ้โห ก็ ยังไงนะผมก็ ระวังนะครับผม ระวังเรื่องเด็กๆด้วยนะครับนะ กลัวเป็นฮีทสโตรกกันนะครับนะ ครับก็ประมาณนี้นะครับนะก็สำหรับ สำหรับลูกหมานะครับผมก็เบื้องต้นง่ายๆคร่าวๆนะครับนะ ก็ผมก็แก้ไขประมาณนี้นะครับผมผมก็จะใช้ยาน้ำนะครับผมใช้ยาน้ำ นะครับผมก็ให้ตาม จำนวนนะครับผมให้อิงจากน้ำหนักของน้องนะผมว่าเราควรให้ กี่ มิลลิลิตร นะครับนะ ก็ ตอนนี้เวลา เวลาสิบโมงนะครับ เห็นไหมครับ มองเห็นไหมเอ่ยตอนนี้สิบโมงสิบโมงครึ่งแล้วนะครับ ร้อนนะครับผมก็ระวังด้วยนะครับผมฮีทสโตรกนะครับนะ ก็ส่วนอาการท้องอืดนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับนะก็ง่ายๆคร่าวๆนะครับผมผมก็ ผมก็แชร์จากประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับผมนะก็เล่าสู่กันฟังนะครับนะ อืม โอเคนะครับผม ไม่ได้ อวดเก่งนะครับผมผมมาแชร์จากประสบการณ์ของผมนะครับผมเดี๋ยวเอาไปดราม่งดราม่าอีกนะครับนะ โอเคครับผมไปดูส้มซ่าส้มซ่ากันนะครับผมไป ครับผมก็ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับนะก็เนี่ยถังน้ำเราใส่น้ำแล้วนะครับน้ำสะอาดนะ แล้วก็ผ้าสะอาดนะครับผ้าสะอาดแล้วก็ ผ้า ขนหนูนะผมไว้รองนะผมเผื่อมันเปื้อนน้ำเปื้อนอะไรนะครับนะจะได้ซับได้นะครับนะ เราก็จะปูแบบนี้ นี่อย่างนี้ น้ำ เดี๋ยวผมจะเอาส้มซ่ามานะครับนะแล้วก็จะ บีบน้ำ หมาดๆนะครับนะ บีบน้ำหมาดๆแล้วก็เช็ดตัวส้มซ่านะครับผมเพราะว่า ส้มซ่า ไม่ได้อาบน้ำสองเดือนแล้วนะผมตั้งแต่ ท้องนะครับนะ ก็เขาก็จะมีกลิ่นกลิ่นสาบหน่อยเราก็ต้องเช็ดนะครับนะเช็ดทำความสะอาดนะผม ตามร่องขาเนี่ยครับขาหน้าขาหลังนะผมแล้วก็ ท้องนะครับนะแล้วก็ขนเขาหน้าเขานะครับนะ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเอาส้มซ่าก่อนครับ วางเลย แล้วก็ อุ้มส้มซ่ามาแล้วนะครับนี่ <laughs> ก็ยังยังมีหอบนิดๆนะครับนะ อาการแต่ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าส้มซ่ามันไม่ค่อยแสดงอาการนะผมเหมือนแม่หมาตัวอื่นนะครับนะ มันจะเฉยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มเช็ดเลยนะครับนะ เดี๋ยวเช็ด เช็ดขนก่อน เช็ดหน้า มาดูใกล้ๆนะครับมา เนี่ยมาดูใกล้ๆครับ มาดูใกล้ๆครับเนี่ยผมเช็ดเนี่ยครับ โอ้เห็นไหมครับที่ผมบอกนะผมตั้งแต่คลิปที่แล้วนะผมปล่อยไม่ได้ครับผมส้มซ่านะครับนะ ผมจะเช็ดท้องเขานะครับ ต้องจับไว้ด้วยส้มซ่าครับ ไม่งั้นวิ่งครับ อันนี้ที่หอบแรงๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับนะ นางตื่นเต้น ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้น แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไม่ไปไม่ไป ไม่กินไม่กินด้วยน้ำสกปรก อ๋อ กินไม่ได้ กินไม่ได้กินไม่ได้ มามาเช็ดตัวก่อนลูก ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อย่าอายคุณหมอนะไปเหม็น ไม่ได้อาบน้ำตั้งสองเดือน เออนอนไป นี่ได้ดิ ไปแล้ว ไม่ไปไม่ไปไปไหนล่ะโอ้ ไม่ไปไม่ไป อืม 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 อ่าครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะก็ ก็เช็ดพวกกลิ่นสาบนะครับผมเพราะว่า ส้มซ่านะครับผมไม่ได้อาบน้ำสองเดือนแล้วนะครับนะตั้งแต่ตั้งครรภ์นะครับนะ ไม่ยังหรอกไม่มาแล้วค่ะ เช็ดหูเช็ดหู โอเคร้อนแล้ว อันนี้หอบไม่ใช่หอบจะคลอดนะหอบตื่นเต้นด้วย โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับส้มซ่านะครับนะก็เตรียมตัวนะครับผมไป อ่าผ่าคลอดนะครับนะ ก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยนะครับนะ ก็มาลุ้นกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะท้องกี่ตัวนะครับนะสำหรับส้มซ่านะครับนะ ก็สำหรับ พี่ๆน้องๆที่สงสัยนะครับผมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับผมใต้คลิปนะครับนะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ส้มซ่ากับผมด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับ อี พี หน้านะผมว่ากันใหม่นะครับผม อี พี นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับดูเหมือนลิงเลยครับ เนี่ย
เจ๊เจ๊